เอาไปใส่ละ ชื่อนามสกุล
ค่ะ
ลงใน
สังฆทานไหมคะหรือว่าตรงไหน
เอ้สังฆทานบอกมีสังฆทาน
มีสังฆทานด้วยค่ะ
อืม
ใส่ถุงสังฆทานไปด้วยเนาะ
และ
มาแล้ว อืม เดินได้
มาหรือยัง
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
อ๋อวันเดือนปีเกิด
ถ้าจำได้
ค่ะ
วัน เกิดวันที่สิบเจ็ดเนาะ
ใช่
สิงหาคม
มันต้องเขียนไว้
พศ ปีปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสง
วันนี้
ปี
วันเดือนปีเกิด
อืมนี่คือ
วางก่อนเลย
ปี ก็ เขียนว่า ไข่ วัว
เอาปากกาให้ป้าหน่อยนะ
อืมไข่วัวไถ่ชีวิตวัว ไถ่ชีวิตวัวเมื่อที่ วันที่เท่าไหร่ ที่เราเออจำนะ วันที่ วันที่ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
แล้วก็ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรรับรู้รับทราบ เจ้ากรรมนายเวรรับรู้รับทราบ พระภูมิเจ้าที่คือหลวงปู่ปริจิตร ให้รับรู้รับทราบว่าให้ไถ่ชีวิตโคกระบือ แม่ลูก ขอให้ชีวิต
หายได้
ชีวิต เจริญรุ่งเรือง หรือว่า แคล้วคลาดปลอดภัย อันไหนมันดีเขียนลงไปเลย <laughs> อยากได้อะไรก็ว่าไปโลดเพราะว่าชีวิตโคกระบือชีวิต เราไถ่เขาแล้วนี่ เขาจะได้รับรู้เขาจะได้ เขาจะได้รู้ว่า เราทำ
ได้
เพื่อ มันเกิดเพื่อ ครอบครัวก็ว่าไป ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัย
สวัสดีค่ะ
กิจการ รุ่งเรือง ร่างกายแข็งแรง ว่าไป ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ อะไร อุทิศส่วนกุศลให้กับ กับพระภูมิเจ้าที่ <coughs> พระภูมิเจ้าที่ที่เขาเขาอยู่ตรงนี้นะ พระภูมิเจ้าที่ เขาอยู่กับเรานะบางที เป็นปู่ย่าตายายของเรา พระภูมิเจ้าที่ ที่ส่วนกุศลให้กับพระภูมิเจ้าที่ นั่นน่ะ ที่นั่นมันจะเขียนเขียนหน้ากระดาษเราก็ทำแล้วก็ กับเจ้าตัวเขา ร่างกายแข็งแรงจะ มีสุขภาพ ดีร่างกายแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัย คืออะไรล่ะ ได้ตาเรามองไม่เห็นแต่ สิ่งศักดิ์สิ่ง เป็น เทวดาหรือเป็นภูมิที่เขาสูงเขาจะมองเห็นเขาจะเห็นว่าเราเราทำอะไรอยู่ถูกไหม นะ
นั่งไปเลยไปนั่งแม่เป็น
เราทำอะไรเขาเขาจะมองเห็น
ไปนั่งแม่
คอยดูแลเรา เสร็จแล้วเนาะ
นั่งกับแม่
เขียนปากกาเนี่ย
เออประมาณนั้นนะ
มีคำถามเดี๋ยวบอกนั่งลงกราบพระก่อน
สามครั้งไหม
ครับ สามครั้งสิลูก
ขันห้า
ค่ะ
ขันห้าได้
เสร็จแล้ว ถือไป ไปละขันขัน ขัน
อ่าพี่แอน
ช่วยกันถือ
ขันห้าแต่ง
แต่งแล้ว
ถือไป
เดี๋ยวถือไปนู่นนะ
คอยแต่งแล้วแต่งแล้ว
เข้ามากราบพระลูก
อ่า
เข้ามากราบพระ
แอนเอาขันห้าให้ให้ป้าเอาเอาที่กระดาษเขียนแล้วก็ใส่ขันห้า
ให้ป้า ใส่ขันห้า
ห้าเนาะ
ป้าใส่นี่แล้วป้าถือ
เออ
ป้าเป็นคนถือ
ยายนี่ก็ได้ยายเหยียบหมด
กราบพระแล้วบอก กราบพระหรือยังลูก
พวงมาลัย
กราบพระเลยกราบพระ กราบเลยกราบตรงนั้นแหละกราบตรงนั้นแหละเออ
พระนี่สูงสุดแล้ว
เดี๋ยวเราสั่งมาก่อนดูเนาะ
แล้วก็
ต่อไปเลยไหมคะหรือว่ายังไง
พวงมาลัย
พวงมาลัย
ค่ะได้แล้วค่ะ
ในพวงมาลัยแล้วก็ ขัน
ขันได้แล้วค่ะได้
ขันน้ำมนต์บอกค่ะ
ขันขันน้ำน้ำอมน้ำหอม
แม่
จ้ะเห็นแล้ว
เก้าอี้
เก้าอี้ไปเตรียมไว้เลยตรงบัวเลย
เก้าอี้สีน้ำเงิน
ช่วยกัน
อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปที่นู่น ให้พระเดินก่อนเด้อให้พระเดินก่อน เดินเลยครับ
เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาตั้งไว้ก่อนไม่น้ำมันยังไง
จ้ะ อ่ะเฟิร์นเก้าอี้มาลูกสองตัว
อาจารย์นั่งตรงนี้เลยค่ะ
พิธี
เก้าอี้ผู้ชายยกเก้าอี้ให้ให้หลวงพ่อหน่อยเอาผู้ชายยก อ๋อคุณยายยานถือผ้า
โทษเด้อโทษเด้อ
ยานถือแบบว่า
โทษโทษ
นั่น
น้ำมองใหญ่เลย
จังหวะ เออมาเก้าอี้เสือ
ตั้งสายปู
มีเก้าอี้
เสือทางนี้
เก้าอี้มาแล้วค่ะ
อืม
ตั้งน้ำมนต์เลยหรือว่าตั้งตั้งขันน้ำมนต์ไว้ก่อน
ทางนี้
เสื้อแดงระวังได้ยาก ไม่เป็นไร
เฮ็ดไหน ป้าแตนเดี๋ยวไปคล้องข้อมันบอก
ค่ะ
เขาบ่กล้าคล้องเลย
มาโล
ให้ผู้ชาย
ไปเองกับน้ำมนต์ไปไป
ใครกล้าใครกล้า
ไปเองกับน้ำมนต์ไปพาพามันไปพากันไปด้วย
บ่เป็นหยังดอกบ่เฮ็ดหยังดอก
เออ
คล้องมาลัยลง
บ่เห็นหยังหรอก
<laughs>
เขาบ่เห็นหยัง
ค่อยรูปหน้าผากมันก็
ได้ละไอ้พวกมันอะไร
รูปรูปมันก่อน
เอารูปรูปหัวรูปรูป
ลูกก่อนลูกก่อนลูก
จับเชือกจับเชือก
รูปรูปมันจะเอ็มรูป
ก่อน
จับเชือก
มันก่อน
พวงมาลัย
สายประดาเด้
ป้าดาอยู่ไหนนี่
เอาเอาไปให้
เออเอิ้นกันมา
เอา
เออย่ารูปรูปมันก่อน
พวงมาลัยเออเราไปเจอ
เออ
มันบ่เฮ็ดหยังดอก
แล้วป้าดาไปไหน
ลูกชายเออ
นี่น้ำมันต์ไป
โทษละแม่
ถ่ายทำไมแล้ว
เออรูปมัน
เอาเรื่องแล้วเลยเขาเลี้ยงโง่เป็นยังไง
เอ็ม ถือ พวงมาลัย
เออ
เออ จับเชือกจับ
ยาที่เจ้า
อืม
จับเชือกสัก
จับเสือกัน
อ่า
เอาละ
อืมเอาดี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 มงคลมงคล
มามา มา
ของของของ
ขันให้ก่อนอันนั้นเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
เอาน้ำมนต์น้ำมนต์
เออเออ
ยาวตกโค้งยาวเลย
มันมันมีอันยาวพี่เอ็มมีอันยาวสองอันอยู่อันนั้นเขาแถม
มันยาวอยู่
อืม
ไปใกล้มันหลายมันสิ
อย่าอย่าอย่า
อันนี้พ่อเดี๋ยวมาเคอล่ะ
อันนี้ยายไม่ใช่ใกล้ใกล้มันหลายมันสิ
อย่าอย่าไปอย่าไป
อันยังไม่ใช่เอาไปกับให้ถือไว้เฉย
เออเออไม่ต้องเข้าไป
ใกล้ไกลก็เห็นอยู่ดอกยายสมอนเอ้ย
ถือถือให้แน่ป้าอันนั้นอันโทรศัพท์ค่อยน่ะเออป้าของอัน
อ่า
ไทยเลย มันยืนมันยืนได้ไม่ได้เป็นไม่เป็นเธอละมั้ง
ใกล้หลายมัน
สวม
เด้อ
นี่
ป้าสมน
มือมันแล่นไปเองเด้อ
จับเข้าพอ อันนึง
มายายสิเอามือจับไว้ด้ามขนาด
ลูกคุณเดียวไหม
ลูกมันแบบ
มันทำไมโอเค
อ่าจากเขาไอ้นั่นน่ะคล้องเออป้าคล้องงวงเลยป้า
ลูกมันลูก ลูกมันต้อง ฮะ
เออคล้องนั่นแหละ ที่เขาอ่ะที่เขาอ่ะ
ถ้าตัวน้อยจับต้องจับเชือกมัน
อืม
ที่เขาอ่ะ
ก่อน เออ จับเชือก
นั่นแหละ
เออ
สันทอง
อยู่มีแห้งสุขภาพแข็งแรงอายุย
ลูกมันตื่น
ืน
อยู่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 
นั่นนะเพราะว่า มันเพิ่งมันมันมันเพิ่งสวนจมูกมันมันต้อง
รูปมันจะเอ็มรูปมัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จ้าไม่ได้
อ่าบ่ได้บ่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดึงว่าได้
จ้าจ้าเอาแม่
เพราะว่ามัน
นั่นนั่นมันห่วงลูกมันได้
อืม
มันไม่อยู่
จ้าเอาแม่ แม่รีบไหมแม่
ไม่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจ้าไม่ต้องเอ็ดมันห่วงลูกมันเด้อเอาแม่แม่
มามา
อืม
ไปได้ปะ
แม่นั่นแหละ
มันห่วงลูกมันไม่ต้องไปเอ็ด
อืม
เพราะว่าเขาทำลูกมันเมื่อเช้านี่ไง
อืมอืม
มันสวนตะพายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคล้องแม่แล้วก็โอเค
อ๋อ โอเคโอเค
ไปลูกกันเลยคล้องเองแล้ว ไม่เป็นไรหรอกคล้องแม่มันแล้ว เอาไปไหว้พระต่อว่าลูกมันเพิ่งสวนตะพายมันก็จะแบบตื่นหน่อย มันยังกลัวคนอยู่
ตอนนี้ก็นะพวงมาลัยคล้องวัวแล้วนะคะ